เย่มาค่ะ เมื่อคืนนี้เรานอนที่ไหนนะ
อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก
เออ แล้วเช้านี้ เราจะเดินทางไปไหนต่อ
ตอนเนี้ยผ่านสวนส้มธนาธร
โอ้โหส้มเพียบเลย
ส้ม
จอดเก็บกันไหม
เต็มต้น น่าจะโดนเขายิงก่อน
แล้ววันนี้เราจะเดินทางไปไหนต่อคะ
วันนี้วันที่ 28
วันนี้ อ่า
28และ28ธันวา เรากำลังจะไป กำลังเดินทางไปที่เชียงรายครับ ไป ไร่ฉุยฟงไร่ชา ก็ยังไม่เคยไปเลย ก็เลย ไปแวะดูสักหน่อย
ไปซื้อชาไว้กินว่างั้น
ใช่ คราวที่แล้วไป <coughs> ปีแล้วไปอ่างขางมาซื้อชามาไว้ถุงนึงก็ยังไม่ได้กิน
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กิน
ก็ยังไม่ได้กิน แต่ก็ซื้อ เพราะเหมือนกับว่าจะได้กิน
แต่ก็ไม่ได้กิน
ใช่ แต่ก็ซื้อ
แล้วเรา ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะถึง
ก็จาก อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกเนี่ย กด GPS ดูแล้วเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมง100 กว่าโล
โอเค งั้นเรามุ่งหน้าไปกันเลยเนาะ
ป่ะ
บาย
ก็สวยอะ
โอ้ที่นี่ที่ไหน
ทางขึ้นไปแม่งโคตรอลัง
ข้างบนเป็นร้านกาแฟปะ
ใช่
ต้อง
พาตัวเองไปกินกาแฟนี่แหละ
กินกาแฟอีกแล้วสิ กินกาแฟทั้งวันเลยเราวันเนี้ย
กินเถอะ ติงง่วงสักขนาดนั้น
กินกาแฟอะไรกินแล้วง่วงงง
เอาที่เขาบอกเฮ้ยกาแฟอะไรไม่ขมเลย แล้วเขาอาจจะไม่ใส่กาแฟก็ได้ใช่ไหม
สงสัย
โอ้สวย
ไร่ชา
เราอยู่ที่ไหนกัน
ถามใครวะ
ถามเต้งอ่ะ
อยู่ที่ไร่ชาฉุยฟง
ฉุยฟงไหม อ๋อหรือว่าอ่านสำเนียงภาษาจีนมันก็เลยได้ฉุยฟง ใช่
ฉุยฟง
สำเนียงจีนอ่านงี้ใช่
นี่เราจะมุ่งหน้าไปไหนคะเนี่ย คุณพี่วิน
เรากำลัง มุ่งหน้าไปภูชี้ฟ้านะครับ ก็เมื่อกี้ผ่านมาเห็น น่าจะสูงอยู่เหมือนกันแต่ว่า เมื่อ 5 ปีที่แล้ว เราเคยมาละครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นก็ประทับใจมากเพราะว่า เด็กๆชาวเขาต้อนรับดีมากนะครับ ก็มีการเอา พอไปถึง ก็เอาตัว soft serve soft drink เสิร์ฟมาเสิร์ฟให้นะครับ ใช่ที่ไหนละ โอ้มันชันขนาดนี้นะครับ
แล้วไงต่อจ๊ะ
ก็สงสัยเราจะขึ้นทางอีกฝั่งหนึ่งนะเนี่ย
ใช้
เพราะมันชันตั้งแต่แรกเลย
ระยะเวลาเท่าไหร่ในการขึ้น
ชั่วโมงหนึ่งครับ จากที่4 โมงแล้วน่าถึงนู่นประมาณ5 โมง 5:12ประมาณนี้ นะครับก็ระหว่างทางก็ตอนนี้หูอื้อแล้ว เป็นหวัดด้วย เหมือนหวัดจะกิน
กินไปแล้วไหมเหรอ
เหมือนจะกิน
ดูเส้นทาง ขึ้นภูชี้ฟ้า
โอ้ คราวที่แล้วเรามารถเก๋ง วีออส 1,500 นะครับรอบนี้มา รถกระบะ อีซูซุดีแม็ก 1.9 ลิตรนะครับ น่าจะ พอฟัดพอเหวี่ยง ไป โอ้โหขึ้นต่อเนื่อง โอ้โห โอ้โหล้อฟรี
อุ้ยตัวเองขึ้นไหวเหรอ ทาง โอ้โห
โอ้โห ล้อดังเอียดเอียดเอียด
แต่ทางขึ้นน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย จำได้ว่ามันน่ากลัว
แล้วตอนนั้นเรามาแม่งดึกแล้วด้วย ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วตอนนั้นน่ะ เห็นแต่ถนน รอบนี้เรามาไวหน่อย กำลังรถให้ครับ <laughs> ล้อไม่ไปล้อฟรี จริงๆล้อไม่ฟรีหรอก เพราะต้องซื้อเอา
หมูนี่ขายไงคะ หั่นให้ด้วยได้ไหมคะเป็นชิ้นๆ
หัวผักกาดด้วยนะ หัวผักกาด ใช้เงินไปกี่บาทครับ
ร้อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้
120 บาท
120 บาทเดี๋ยวต้องไป
ถามเองตอบเอง เอาอีก
ซื้อส้ม
เรื่องอะไรเงี้ย
<laughs> ส้มสั่งส้มไว้โลนึง
อ๋อเหรอ โลอะไรอ่ะ โลอะไรอ่ะ
โล20 บาท
โอ้ถูกจังเลย
อันนี้น่าจะสดจากไร่นะ
เออต้องใส่ปลูกเองราคาถูกขนาดเนี้ย
ไม่รู้ไม่แน่ใจเดา
เต็งเราได้ไก่ละ
ไหนอะ
ทุบหัวแม่งเลย
จะตีเราไหมเนี่ยดูมองเลย
จับหักคอย ตอนขึ้นรถตอนขึ้นรถเว้ย ตอนขึ้นรถ
โอ้โหนี่ไงถึงแล้วถึงไหนแล้วเนี่ย
คนเพียบพึบพับ
ตอนนี้เราก็จะมา รอให้เขาตรวจนะคะว่ามียาบ้าหรือเปล่า
ครับ
มากางเต็นท์ครับ
กางเต็นท์ จอดรถได้ด้านบนนะครับ
ครับแล้ว
กางเต็นท์ด้านล่างเนาะ
อ๋อจะมีด้านล่างใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ ถอยเลยไหมครับถอยต่อจากรีโวเนาะ
ได้ครับ เมื่อคืนกี่องศาอะพี่
12ครับผม
อ๋อกำลังดีเลย
อ๋อข้างล่างเนี่ยเหรอ นี่ไงจุดกลางเต็นท์ใช่ปะ
อืม เอาของไปวางก่อน
ไม่
มันน่าจะมีตรงนี้ด้วย ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งไหนคะ
ห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
โอเคค่ะ
ที่หนึ่งและข้างล่างที่หนึ่งข้างล่างที่หนึ่งถ้ามากลางจุดนี้ก็มีจุดนี้ครับ
ค่ะ คือเราเลือกตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะข้างล่าง
ครับเรียกที่ไหนก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
ตามสบายครับ
นั่งทำอะไรคะเนี่ย รออะไรคะ
รับเหนื่อย
เป็นอะไรเหนื่อย เหนื่อยตรงไหน
ขนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ้าวแล้วมากี่คนทำไมต้องขนคนเดียว
มาสองคน
แล้วอีกคนไม่ช่วยเหรอ
อีกคนอัดวิดีโอ
แล้วนี่รอทำอะไรคะเนี่ยนี่ฟืนอะไรคะเนี่ย แล้วรอให้ไฟแช็กลอยมาหา
กำลังใช้พลังจิตในการจุดไฟอยู่
อ๋อความสามารถเยอะ
เดี๋ยวมาปุ๊บฟุบขึ้นมาเลย
อ๋อเหรอ มันจะมืดแล้วนะ
วันนี้เรากางเต็นท์ที่ ภูชี้ฟ้านะครับ มีฟืนแก้หนาวด้วยวันนี้
อันนี้ไข่
วันนี้แม่ครัวมีอะไรกินบ้างครับ
ไข่มาจาก อะไรนะ อุทยานแห่งชาติ ดอยอะไร
ดอยผ้าห่มปก
แล้วก็เอามากินที่ไหน
เอามากินที่ภูชี้ฟ้า นี่ ไข่น้ำแร่ ไข่ออนเซ็น มีการชิมก่อนด้วย รสชาติเป็นไงบ้างครับ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหนี
อันนี้เราก็จะ
กิฟซี่
ต้มน้ำซุป
กิฟซี่ขอเสียงหน่อย กิฟซี่เดี๋ยวกิฟซี่จะส่งเสียงตอนกลางคืนอย่างเดียว
ชิมก่อนว่าอร่อย
คือกิฟซี่ไอครับ แม่ครัวเป็นไงบ้างครับ
แซ่บ
แซบนี่คือแซบ
อร่อย
ผงปรุงรสหรือว่าอะไร
ฝีมือตัวเองล้วนๆ
ฝีมือตัวเองล้วนๆเลยนะครับ
ร้อนไปอ่ะ
นี่ก็จะเป็นการ ต้มน้ำซุปก่อนนะครับเพื่อที่จะทำอะไร ไอ้ต้มซุปทำอะไรเนี่ย
ต้มน้ำซุป ทำ สุกี้กินณคืนนี้
สุกี้อีกแล้ว
ก็จะเหยาะซีอิ๊วลงไปนิดนึง
นี่แหละ
แล้วก็ลองชิมนิดนึง อร่อย
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
แซ่บ
แซ่บตรงใส่ซอสนี่แหละ ไข่ออนเซ็น แดกคนเดียวด้วย โอ้ยหนาวๆก็ต้องอุ่นๆอย่างนี้
เราก็จะกินตามมีตามเกิดของเราเนาะ
อะไรทำอะไรให้หมูลวกนะ
ล้างหมู
อ๋อล้างหมูล้างหมู
เพราะเราไม่เชื่อใจแม่ค้า
อันนี้หมูเราก็ซื้อจากชุมชนของ ชาวเขาด้วย
ให้เขาหั่นมาให้เรียบร้อย เพราะเราไม่มีมีด เราจะประหยัดในการซื้อ
น้ำล้นอย่างเงี้ย หมูจะหกไหม ไม่หกนะครับ
น้ำสอง
อันนี้มัน3ชั้นมั้งวะ
เบคอน
เอาเบคอนเลยเหรอ ซื้อมาไม่รู้กี่ขีด50 บาทเนี่ย อ้วนอย่างเงี้ย ตอนนี้ไข่ออนเซ็นก็จะเป็น ของเราบ้างแล้วนะครับ จิ้มไปอย่างนี้ อร่อยอ่ะ อร่อย
หรือหญิง
อร่อยมันนิ่มๆอ่ะ อันนี้เราน่าต้มประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ต้มประมาณ20 นาทีน่าจะได้ไข่แบบกระตูมกระตูมเลย
ควันเต็มหน้าเลย
อีกฟองหนึ่ง สุดยอด สุดยอดเลย อ่ะต่ออีกฟองนี้ ต่อไข่นะครับ MK ต่อไข่ป่ะเนี่ย ใช่ MK ป่ะเนี่ย ไข่เยี่ยวม้า
เริ่มสั่งไข่